รูปต่อไปนะคะก็จะเป็นลักษณะของห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมด้านเท่าเหมือนกันค่ะแต่เราจะใช้วงเวียนนะคะในการแบ่งครึ่ง ของวงกลมรูปแรกนะคะ เรามาเริ่มเขียนกันเลยค่ะ ก็คือ จากจุดที่นักศึกษาอ้างอิงไปตั้งแต่รอบแรกนะคะตั้งแต่จุดแรกเราสามารถลากยาวมาได้เลยค่ะ อาจารย์ก็จะใช้ลักษณะของ กลางรัศมีนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ5 เซนค่ะ นะคะ เราก็กำหนดจุดกึ่งกลาง ก็เขียน เมื่อเราได้วงกลมแล้วนักศึกษาก็จะต้องเขียนแบ่งครึ่งนะคะแบ่งครึ่งตัววงกลม เป็นแนวตั้งแล้วก็แนวนอนค่ะ แล้วก็มันจะได้จุดนะคะ จุดแรกก็คือมุมล่าง เราก็ใช้วงเวียนนะคะตัด ครึ่งเลย มุมบนก็เหมือนกันค่ะ เราก็จะแบ่งครึ่ง นะคะนักศึกษาจะเห็นว่าตัวจุดของครึ่งวงกลม รูปนี้ค่ะมันจะมีทั้งหมด4จุดนะคะ แล้วก็เราก็มาใช้ ฉากปรับมุมเขียนกันค่ะนักศึกษาสามารถ ปรับให้ตัวฉากปรับมุมอะค่ะ ก็คือ จุดมุมบนแล้วก็จุดที่เป็นจุดตัดนะคะก็คือเพื่อหาว่า เราเป็น ฉากปรับมุมเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณกี่องศา แล้วก็หมุนให้แข็งก็ มุมที่ได้มันก็จะได้ประมาณ 30-60 นะคะแล้วก็เรามาเริ่มเขียนกันเลยค่ะ เหมือนเดิมค่ะก็คือนักศึกษาเมื่อกาง สามเหลี่ยมฉากปรับมุมแล้วเราก็สามารถเขียนได้ทั้งเส้น มุมบนแล้วก็มุมล่างนะคะ เพราะว่ามันจะเกิดจุดตัดของมันเองค่ะ ที่เราแบ่งครึ่งวงกลมตั้งแต่รอบแรก นะคะ แล้วก็มาเป็นตั้งฉาก แล้วก็กลับตัวฉากปรับมุมนะคะ ค่ะแล้วเราก็จะเสร็จสิ้นกระบวนการของรูปนี้นะคะก็เขียนชื่อกำกับด้านล่างค่ะ เสร็จรูปนี้ค่ะ